การแนะนำตัวละครเอกของเราเอลิซาเบธ สปาร์เคิล เธอเป็นนักแสดงวัย 50 ปีที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการ และเคยคว้ารางวัลออสการ์มาแล้วด้วย อย่างไรก็ตามช่วงเวลารุ่งโรจน์ของเธอกำลังจะจบลงทีละน้อย เพราะเธอไม่ได้มีเสน่ห์แบบสาวๆเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป แม้อายุจะมากแล้วแต่เอลิซาเบธก็ยังคงมีรูปร่างที่ดีมาก และปัจจุบันเธอก็เป็นพิธีกรรายการแอโรบิกยามเช้ายอดนิยมอยู่ วันหนึ่งหลังจากจบรายการตามปกติเอลิซาเบธอยากจะเข้าห้องน้ำแต่กลับพบว่าห้องน้ำหญิงใช้การไม่ได้ ด้วยความจนตรอกเธอจึงแอบเข้าไปในห้องน้ำชาย และเข้าไปในห้องส้วมหนึ่ง ขณะที่อยู่ในนั้นเอลิซาเบธบังเอิญได้ยินโปรดิวเซอร์ของเธอฮาวิเดินเข้ามาและคุยโทรศัพท์กับใครบางคน เขาเริ่มพูดจาเสียหายหายเกี่ยวกับเอลิซาเบธโดยอ้างว่าเธอตอนนี้ดูเหมือนคุณยายแล้ว และควรจะถูกแทนที่ด้วยผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า เมื่อได้ยินเช่นนี้นางเอกของเราก็ตกใจและผิดหวังอย่างมาก ออกมา เราเห็นเอลิซาเบธกับฮาวินั่งทานอาหารกลางวันด้วยกัน โดยที่เขากำลังกินกุ้งอย่างน่าขยะแขยง ระหว่างมื้ออาหารเขายืนยันว่าเขาต้องให้สิ่งที่ผู้ชมต้องการและพูดขึ้นมาลอยๆว่าเขาตั้งใจจะไล่เธอออก เรื่องนี้ทำให้เอลิซาเบธเสียใจมาก และเธอก็ลุกออกไปโดยไม่พูดอะไรเลย ระหว่างทางกลับบ้านเธอสังเกตเห็นคนงานบางคนกำลังรื้อป้ายโฆษณาที่มีรูปของเธออยู่ เธอรู้สึกเสียใจมากจนขาดสมาธิและสุดท้ายก็ขับรถชนจนพังยับเยิน เวลาผ่านไปสักพักเอลิซาเบธก็ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล โดยไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรง หมอบอกเธอว่าภรรยาของเขาเป็นแฟนตัวยงของเธอแต่ดาราสาวที่กำลังผิดหวังกลับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เมื่อเห็นดังนั้นพยาบาลชายหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง ก็เดินเข้ามาหาเธอและพยายามปลอบใจเธอ เขาตรวจดูแผ่นหลังของเธอด้วยความสนใจ และพึมพำกับตัวเองว่าเธอเป็นผู้สมัครที่ดี หลังจากนั้นเขาก็ส่งเสื้อแจ็คเก็ตคืนให้เธอและยืนยันว่าเธอปลอดภัยดี ระหว่างที่พูดคุยกันเอลิซาเบธสังเกตเห็นปลาประหลาดบนมือของเขา ต่อมาเมื่อเธอออกจากโรงพยาบาลเอลิซาเบธพบแฟลชไดรฟ์ USB ในเสื้อแจ็คเก็ตของเธอพร้อมกับโน้ตที่เขียนว่า มันเปลี่ยนชีวิตฉัน เมื่อกลับถึงบ้านเธอเสียบ USB เข้ากับทีวี และพบว่ามันเป็นโฆษณาสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า The Substance ผลิตภัณฑ์นี้สัญญาว่าจะสร้างร่างโคลนที่สมบูรณ์แบบของบุคคลหนึ่ง ซึ่งจะอายุน้อยกว่าและเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม โฆษณาระบุว่าทั้งสองร่างจะเป็นคนเดียวกัน และพวกเขาต้องสลับกันระหว่างตัวเองในวัยหนุ่มสาวกับตัวเองในวัยชราทุกๆ 7 วัน ในตอนแรกเอลิซาเบธคิดว่าความคิดนี้ไร้สาระ และโยนแฟลชไดรฟ์ USB ลงถังขยะ อย่างไรก็ตามหลังจากคิดทบทวนเธอก็หยิบมันขึ้นมาอีกครั้ง และโทรไปยังหมายเลขที่เขียนไว้ด้านหลัง มีโอเปอเรเตอร์รับสาย และเอลิซาเบธบอกว่าเธอต้องการสั่งซื้อ The Substance ชายคนนั้นจึงขอที่อยู่ของเธอ ซึ่งเธอก็ให้ไปด้วยความประหม่า หลังจากนั้นเขาก็ให้ที่อยู่กับเธอแล้ววางสายไปทันที โดยไม่พูดอะไรอีก ทิ้งให้ผู้หญิงคนนั้นสับสน เช้าวันรุ่งขึ้นเอลิซาเบธได้รับคีย์การ์ดที่มีหมายเลข 503 ทางไปรษณีย์ เธอรีบมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ที่โอเปอเรเตอร์ให้ไว้และไปถึงตรอกมืดในย่านที่ดูไม่น่าไว้วางใจ เธอใช้คีย์การ์ดปลดล็อกประตูและเข้าไปในห้องที่สะอาดเอี่ยม ซึ่งเต็มไปด้วยล็อกเกอร์หลายตู้ จากนั้นเธอเปิดล็อกเกอร์ที่มีป้ายหมายเลข 503 และหยิบพัสดุออกมาจากข้างใน เมื่อกลับถึงบ้านเอลิซาเบธเริ่มหมดความอดทนและรีบเปิดพัสดุทันที ข้างในเธอพบส่วนผสมหลายอย่างที่บรรจุไว้อย่างเรียบร้อยรวมถึงสารกระตุ้นสารรักษาชุดสวิตและอาหารสำหรับทั้งสองเวอร์ชัน ยังมีคำแนะนำระบุไว้ว่าสารรักษาต้องได้รับทุกวัน และต้องนำมาจากบุคคลหลักเท่านั้น ที่สำคัญที่สุดทั้งสองต้องสลับตัวกันทุก 7 วัน โดยไม่มีข้อยกเว้นและต้องจำไว้เสมอว่าพวกเขาคือคนคนเดียวกัน มันคล้ายกับกระเวนนิดหน่อย แต่เรื่องนี้บิดเบี้ยวกว่าเยอะเลย จากนั้นเอลิซาเบธก็เดินไปที่ห้องน้ำและฉีดของเหลวสีเขียว ซึ่งเป็นสารกระตุ้นเข้าตัวเอง สิ่งนี้ทำให้รูม่านตาของเธอแยกออกจากกัน และเธอก็ครวญครางด้วยความเจ็บปวดขณะที่แผ่นหลังเริ่มฉีกขาด เอลิซาเบธหมดสติไปในไม่ช้า และเราก็เห็นว่ามีคนทั้งคนโผล่ออกมาจากแผ่นหลังของเธอ ปรากฏว่าเป็นเอลิซาเบธในเวอร์ชันที่อายุน้อยและดูมีเสน่ห์ เธอดูเหมือนจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จึงรีบเย็บแผ่นหลังของเอลิซาเบธคนโตอย่างรวดเร็ว ไม่นานหลังจากนั้นขณะที่หญิงสาวกำลังอาบน้ำเธอก็รู้สึกเวียนหัว และมีเลือดกำเดาไหลด้วย สิ่งนี้ทำให้เธอรู้ว่าเธอต้องทำตามคำแนะนำไม่อย่างนั้นเธอจะตาย ดังนั้นเธอจึงรีบสกัดของเหลวรักษาสมดุล จากกระดูกสันหลังของเอลิซาเบธและฉีดเข้าไปในตัวเองทำให้เธอรู้สึกสดชื่นขึ้น วันถัดมาหญิงสาวสังเกตเห็นโฆษณาในหนังสือพิมพ์ที่ฮาวิลงไว้เพื่อหาผู้หญิงที่อายุน้อยและมีเสน่ห์ เธอตัดสินใจลองดูและไม่นานก็มาถึงสถานที่ออดิชั่น โดยใส่ชุดว่ายน้ำ ที่นั่นเธอแสดงได้อย่างน่าทึ่งและแนะนำตัวเองว่าเป็นซู ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับกรรมการจอมหื่น หญิงสาวดึงดูดความสนใจของฮาวิได้ทันทีเช่นกัน เขาดูเหมือนจะหลงใหลในความงามของเธอและจ้างเธอให้ร่วมรายการแอโรบิก ซูจึงแจ้งกับเขาว่าเธอจะไม่ว่างในบางสัปดาห์เพราะต้องดูแลแม่ที่ป่วยอยู่ อย่างไรก็ตามโปรดิวเซอร์จอมหื่นไม่อยากเสียเธอไป จึงยอมปรับตารางงานให้เธอ วันถัดมาซูมีการถ่ายแบบหลังจากนั้นป้ายโฆษณาที่มีรูปเธอก็ถูกติดทั่วถนน จากนั้นเธอใช้เวลาที่เหลือของสัปดาห์ไปกับการซ้อมและอัปเดตตู้เสื้อผ้าของตัวเอง อย่างไรก็ตามสัปดาห์นั้นก็จบลงอย่างรวดเร็ว และตามกติกาทั้งสองต้องสลับร่างกัน ดังนั้นเธอจึงเดินไปที่ห้องน้ำและใช้ชุดอุปกรณ์สลับร่าง เพื่อแลกเปลี่ยนจิตสำนึกกับเอลิซาเบธ ไม่กี่อึดใจต่อมาเธอก็หมดสติไปขณะที่เอลิซาเบธตื่นขึ้นมาในที่สุด หญิงสูงวัยรู้สึกสับสนในตอนแรกที่เห็นเด็กสาวแปลกหน้า แต่ไม่นานก็รู้ว่านั่นคือร่างวัยสาวของตัวเอง วันถัดมาเอลิซาเบธไปทำงานแต่ฮาวิกลับบอกเธออย่างไม่ใส่ใจว่าเธอถูกแทนที่แล้ว ในตอนแรกผู้หญิงคนนั้นรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็โล่งใจขึ้นเล็กน้อยเมื่อรู้ว่าคนที่มาแทนเธอไม่ใช่ใครอื่น นอกจากซู หลังจากนั้นวันเวลาของเธอก็กลายเป็นเรื่องน่าเบื่อเธอใช้เวลาวางแผนการเปลี่ยนร่างดูทีวี และไปเอาชุดเติมสารสำหรับสัปดาห์ถัดไป ดูเหมือนว่าเอลิซาเบธจะหมดอาลัยตายอยากและสิ่งเดียวที่เธอแคร์ก็คือชื่อเสียงของตัวเอง หลังจากสัปดาห์ที่กำหนดผ่านไปซูก็ตื่นขึ้นมาด้วยความตื่นเต้น เธอใช้วันเวลาของตัวเองไปกับการถ่ายแบบ และปรากฏตัวในโฆษณาที่มีชื่อเสียงมากมาย วันหนึ่งซูพาผู้ชายหนุ่มคนหนึ่งกลับมาบ้าน และทั้งสองก็เริ่มกอดจูบกันในห้องนั่งเล่น แต่ในขณะที่กำลังเพลิดเพลินอยู่นั้น เธอก็เกิดเลือดกำเดาไหลขึ้นมาอย่างกะทันหันและนึกขึ้นได้ว่าถึงเวลาต้องสลับร่างกันแล้ว แต่เพราะไม่อยากขัดจังหวะความใคร่และความสำมะเลเทเมาเธอจึงเดินไปที่ห้องน้ำและเข้าไปหาเอลิซาเบธที่ยังหมดสติอยู่ จากนั้นเธอก็หยิบหลอดดูดสารออกฤทธิ์และดูดของเหลวออกจากร่างกายตัวเองมากขึ้น โดยไม่คิดถึงผลที่จะตามมา ในที่สุดเธอก็รู้สึกดีขึ้นและกลับไปสนุกต่อกับหนุ่มเจ้าชู้คนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อเอลิซาเบธตื่นขึ้นมาเธอก็ตกใจสุดขีดเมื่อพบว่านิ้วมือข้างหนึ่งของเธอกำลังเน่าเปื่อย ด้วยความตื่นตระหนกเธอรีบโทรหาผู้ดูแลระบบทันที และแจ้งว่าสู่ใช้เวลาของเธอเกินกำหนด และตอนนี้นิ้วของเธอก็เน่าเปื่อยแล้ว จากนั้นเธอจึงถามว่าจะย้อนกลับเรื่องนี้ได้อย่างไร แต่ชายคนนั้นตอบว่าทั้งสองคนต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัด และเคารพการสลับร่างกัน เขาบอกเธอว่าไม่มีทางแก้นิ้วของเธอได้ แต่ขอให้ทั้งสองระมัดระวังมากขึ้นจากนี้ไป ตอนบ่ายเอลิซาเบธไปที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ซึ่งมีชายชราคนหนึ่งจ้องมองเธอไม่วางตา เธอสังเกตเห็นในไม่ช้าว่าชายคนนั้นมีปานที่มือเหมือนกับพยาบาลสาวที่เคยรักษาเธอที่โรงพยาบาล ไม่นานหลังจากนั้นข้าวของบางอย่างหล่นออกมาจากกระเป๋าของชายชราและเอลิซาเบธก็เห็นบัตรคีย์การ์ดที่มีป้ายหมายเลข 203 ซึ่งดูเหมือนกับของเธอเองแต่สิ่งนี้ทำให้เธอรู้ว่าพยาบาลที่โรงพยาบาลแท้จริงแล้วก็คือชายชราคนนี้นั่นเอง จากนั้นเขาก็ถามเธออย่างสบายๆว่าเป็นอย่างไรบ้าง และเอลิซาเบธก็ตอบว่าเธอสบายดี ชายชราเปิดเผยว่าอีกไม่นานตัวตนสำรองของพวกเขาจะเริ่มกลืนกินตัวตนเดิม และมันจะยิ่งยากขึ้น ที่จะจดจำว่าใครกันแน่ที่มีสิทธิ์จะมีตัวตนอยู่ จากนั้นเขาก็ถามเอลิซาเบธว่าตัวตนในวัยเด็กของเธอเริ่มกลืนกินเธอแล้วหรือยัง อย่างไรก็ตามเอลิซาเบธตกลูเกินกว่าจะตอบและรีบออกจากร้านกาแฟอย่างรวดเร็ว ในสัปดาห์ถัดมาซูกลายเป็นคนดังอย่างรวดเร็วขึ้น แท่นเป็นดาวเด่นอันดับหนึ่งของประเทศ วันหนึ่งฮาวิแจ้งกับเธอว่าตั้งแต่เธอเข้าร่วมรายการเรตติ้งของพวกเขาก็พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ดังนั้นช่องทีวีจึงต้องการให้เธอเป็นพิธีกรในรายการปีใหม่ ที่จะถึงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซูตื่นเต้นกับโอกาสนี้มาก และยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมายกเว้น อาจจะไม่ยอมทำตามกติกา ผลก็คือเธอเริ่มใช้เวลามากขึ้นและดูดน้ำไขสันหลังจากเอลิซาเบธ ใช่แล้วเรื่องนี้ทำให้เอลิซาเบธแก่ลงอย่างรวดเร็วร่างกายส่วนใหญ่ของเธอเริ่มเน่าเปื่อย ผมและฟันของเธอเริ่มร่วงหล่น และเธอดูเหมือนคนอายุเกิน100 ปี เธอพยายามร้องเรียนกับโอเปอเรเตอร์แต่เขากลับบอกว่า นั่นเป็นปัญหาที่พวกเธอต้องแก้กันเอง ชายคนนั้นบอกว่าเธอสามารถยุติเรื่องนี้ได้ตลอดเวลาแต่เอลิซาเบธเองก็ไม่อยากเสียเวอร์ชั่นที่สองของตัวเองที่สวยงามแบบนี้ไป ในสัปดาห์ต่อมาเอลิซาเบธจมอยู่กับการดื่มหนัก และกินจุในช่วงวันที่เธอยังมีสติ ซูที่รู้สึกหงุดหงิดบ่นกับโอเปอเรเตอร์เกี่ยวกับนิสัยของหญิงชราขณะที่เธอต้องทำงานหนักตลอดทั้งสัปดาห์ เธอบอกว่าเธอต้องการเวลาสำหรับตัวเองมากขึ้น แต่ชายคนนั้นก็เตือนอีกครั้งว่าพวกเธอต้องเคารพความสมดุล และถึงแม้จะมีสองร่างแต่ก็ยังเป็นคนคนเดียวกันอยู่ดี วันหนึ่งซูข้ามเส้นทุกอย่างและสกัดของเหลวจำนวนมากจากเอลิซาเบธ จากนั้นเธอก็เก็บของเหลวเหล่านั้นไว้อย่างระมัดระวังในหลอดทดลองหลายหลอด และตัดสินใจจะชะลอการสลับร่างให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในฉากถัดไปเวลาผ่านไป 3 เดือน และเราจะเห็นซูกับแฟนหนุ่มของเธออยู่ที่อพาร์ตเมนต์ ปรากฏว่าในที่สุดรายการปีใหม่ ที่เธอรอคอยอย่างใจจดใจจ่อก็กำลังจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว ในช่วงเวลาสำคัญนี้เองซูก็เลือดกำเดาไหล และรู้สึกไม่สบายอย่างรุนแรง เธอไปฉีดของเหลวแต่โชคร้ายที่พบว่าเธอใช้หมดไปแล้ว ด้วยความตื่นตระหนกซูจึงโทรหาโอเปอเรเตอร์และอ้อนวอนขอของเหลวเพิ่ม แต่เขาตอบว่าเอลิซาเบธเป็นแหล่งเดียวเท่านั้น และพวกเธอต้องสลับร่างกันเพื่อเติมของเหลวใหม่ ซูอธิบายว่าเธอมีงานสำคัญในวันพรุ่งนี้แต่โอเปอเรเตอร์ไม่ยอมฟังคำพร่ำบ่นของเธอและวางสายไป ซูจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายคลานไปที่ห้องน้ำเพื่อเริ่มกระบวนการสลับร่าง ขณะเดียวกันแฟนหนุ่มของเธอก็ได้ยินเสียงดังมาจากข้างนอก และแสดงท่าทีถามด้วยฝีมือการแสดงที่แย่มากว่าเธอโอเคไหม ในตอนนี้เอลิซาเบธได้ตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นร่างประหลาดที่มีหลังค่อมผิดรูป เธอตะโกนไล่เขาให้ออกจากอพาร์ตเมนต์ของเธอและเมื่อได้ยินเสียงน่ากลัวขนาดนั้น ผู้ชายคนนั้นก็วิ่งหนีหัวซุกหัวซุนออกไปด้วยความกลัว หลังจากนั้นเอลิซาเบธมองตัวเองในกระจก และรู้สึกสยองกับรูปร่างประหลาดของตัวเอง เธอรีบโทรหาโอเปอเรเตอร์ทันที และบอกว่าเธอต้องการยุติประสบการณ์นี้ ชายคนนั้นตอบว่าพวกเขาจะส่งชุดยุติการทดลองไปที่ล็อกเกอร์ของเธอแล้วก็วางสายไป เช้าวันรุ่งขึ้นเอลิซาเบธเดินไปที่ห้องล็อกเกอร์และหยิบชุดสุดท้ายออกมา เมื่อเธอกลับถึงบ้านเธอลากร่างของซูที่หมดสติไปยังห้องนั่งเล่น เธอเปิดกล่องและเตรียมฉีดของเหลว เพื่อยุติการทดลองให้กับหญิงสาวคนนั้น แต่ไม่นานหลังจากนั้นเธอสังเกตเห็นช่อดอกไม้ที่ส่งมาให้ซูพร้อมกับโน้ตอวยพรให้โชคดีในคืนนี้ สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกผิดจึงเปลี่ยนใจ และพยายามช่วยให้เด็กสาวฟื้นขึ้นมาแทน ทันใดนั้นเองซูก็ตื่นขึ้นมาและปรากฏว่าการฉีดเซรุ่มยุติการทดลองไปเพียงครึ่งเดียวทำให้เกิดความผิดพลาดส่งผลให้ทั้งสองคนมีสติพร้อมกัน ซูเห็นเข็มฉีดยาที่ใช้ไปครึ่งหนึ่ง และรีบเข้าใจทันทีว่าเอลิซาเบธวางแผนจะทำอะไร ด้วยความโกรธเธอจู่โจมผู้หญิงที่อายุมากกว่าด้วยความรุนแรงอย่างโหดเหี้ยม หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนานและดุเดือด ในที่สุดซูก็สามารถเอาชนะเอลิซาเบธและทุบเธอจนเสียชีวิต หลังจากนั้นเธอก็เตรียมตัวสำหรับค่ำคืนสำคัญของเธอ โดยไม่รู้สึกสำนึกผิด หรือรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปเลย ในตอนเย็นเธอไปร่วมงานแสดงในคืนวันส่งท้ายปีเก่า โดยสวมชุดราตรีสุดหรู ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบแต่เธอกลับไม่มีของเหลวรักษาสภาพที่จำเป็นสำหรับคงสภาพร่างกายของตัวเอง ผลก็คือซูเริ่มรู้สึกป่วยมากขึ้นเรื่อยฮ่าฮะ เธอรีบวิ่งเข้าห้องน้ำและต้องตกใจเมื่อเห็นว่าฟันของเธอเริ่มหลุดออกมา ซูพยายามไม่สนใจมัน เพราะนี่คือคืนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ อย่างไรก็ตามขณะที่อยู่ในลิฟต์เธอสังเกตเห็นว่าเล็บมือของเธอหลุดออกและหูของเธอก็ร่วงหล่นลงมาอย่างกะทันหัน ด้วยความตื่นตระหนกซูรีบกลับบ้านทันทีที่นั่นเธอพบเซรั่มกระตุ้นที่เหลืออยู่ ซึ่งเอลิซาเบธเคยใช้สร้างเธอขึ้นมา เพราะคืนนี้เป็นคืนที่สำคัญมากสำหรับเธอเธอจึงฉีดเซรั่มนั้นให้ตัวเอง โดยเชื่อว่ามันจะช่วยให้เธอสร้างร่างกายที่อ่อนเยาว์ขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้ง ซูหมดสติลงด้วยความเจ็บปวดแต่แทนที่จะกลายเป็นหญิงสาวสวยงามกลับมีก้อนเนื้อประหลาดคล้ายเนื้อสด พุ่งทะลุออกมาจากกระดูกสันหลังของเธอ สิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์นี้ที่เรียกว่ามอนสโตรเอลิซาซูเป็นการผสมผสาน ที่น่าสยดสยองระหว่างลักษณะของเอลิซาเบธและซูเข้าด้วยกันอย่างบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ มันดูน่าขนลุกด้วยดวงตาหลายดวงแขนหลายข้าง และแม้แต่ใบหน้าของเอลิซาเบธที่โผล่ออกมาจากด้านหลังของมัน เจ้าสิ่งนี้ทำให้ศาสตราจารย์ควรดูเหมือนคาเมนอิเล็กตราไปเลย แม้จะอยู่ในสภาพเช่นนั้นเอลิซาซูก็ตัดสินใจไปงานและสวมชุดเดิมที่ซูใส่อยู่ จากนั้นเธอก็ตัดใบหน้าของเอลิซาเบธออกมาจากภาพวาดขนาดยักษ์ย้ายทาลิปสติกบนใบหน้านั้นแล้วนำมาสวมทับใบหน้าของตัวเอง ต่อมาเธอก็เจาะต่างหูเพชรเข้าไปในเนื้อที่ติดรูปของตัวเองแล้วจะแต่งผม ซึ่งก็ไม่รู้จะเรียกว่าผมหรือเปล่าเหมือนกัน เมื่อพอใจกับผลงานของตัวเองแล้ว เธอก็รีบไปที่งานเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพฉลองคืนวันปีใหม่ ฉากตัดไปที่งานเลี้ยงซึ่งทุกคนกำลังรอคอยการมาถึงของซูอย่างใจจดใจจ่อ แต่แทนที่จะเป็นเธอกลับมีสิ่งมีชีวิตสุดสยองปรากฏตัวขึ้น โดยสวมใบหน้าของเอลิซาเบธเป็นหน้ากากทำให้ทุกคนตกตะลึงกันไปหมด อย่างไรก็ตามเธอก็เริ่มกล่าวกับผู้ชมแต่ไม่นานหน้ากากของเธอก็หลุดออก เมื่อฝูงชนเห็นใบหน้าที่น่าสยดสยองของเธอทุกอย่างก็วุ่นวายขึ้นทันที และพวกเขาเริ่มตะโกนเรียกเธอว่าเป็นปีศาจ คนส่วนใหญ่ต่างพากันหนีด้วยความหวาดกลัวแต่มีสุภาพบุรุษคนหนึ่งคว้าไม้เบสบอลแล้วฟาดเข้าที่หัวของเอลิซาซูจนหัวของเธอเปิดระเบิดออก จากนั้นก็มีน้ำพุเลือดพุ่งกระฉูดออกมาเปรอะเปื้อนผู้ชมส่วนใหญ่ที่อยู่ในที่นั้นแต่ถึงแม้จะถูกตัดหัวเธอก็ยังฟื้นตัวและกลายร่างเป็นรูปร่างที่บิดเบี้ยวกว่าเดิม ในฉากสุดท้ายซากที่ถูกทำลายของเอลิซาซูก็สามารถหนีออกจากโรงละครได้ในที่สุด เธอเดินโซซัดโซเซออกไปที่ถนนก่อนที่ร่างกายทั้งร่างจะระเบิดออก ใบหน้าของเอลิซาเบธจึงแยกออกจากซากร่างแต่เธอก็ยังคงคลานต่อไป ในที่สุดมันก็หาที่พักได้ ซึ่งก็คือดาวของเอลิซาเบธสปาร์เคิลบนทางเดินดาราฮอลลีวูด ขณะที่เธอเงยหน้ามองท้องฟ้ายามค่ำคืนเธอก็นึกถึงวันเวลาแห่งชื่อเสียงของตัวเองก่อนที่ร่างจะละลายหายไปอย่างสิ้นเชิง เช้าวันต่อมาหลังจากคนกวาดถนนทำความสะอาดซากที่เหลือ ก็มีเพียงดาวที่แตกร้าว และซีดจางเท่านั้นที่เหลืออยู่ของเอลิซาเบธสปาร์เคิลจบแล้วค่ะครับ ขอบคุณที่รับชมค่ะครับ